สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็สิพาทุกคนมาเบิ่งแพะน้อยนะคะ มารีวิวแพะน้อยกันนะคะ ว่าหลังจากที่พ่อแม่ของพวกเขาลงไปกินหญ้าแล้ว แพะน้อยเฮ็ดอิหยังกันแน่นะคะ ก็สิเล่นเล่นนอนนอนๆนะคะย่างเล่นแล้วก็นอนเล่น ตัวนี้ก็สิบ่ยอมออกมานอกคอกเลยนะคะ หนาวหรือว่าจั่งใดแต่ว่าร้อนร้อนเลยข้างนอก นี่ก็จะแข็งแรงแล้วนะคะ แต่ละตัวก็สิได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอืมก็จะมีแต่ตัวน่ารักน่ารักนะคะ มีเก้าตัว มีตัวแม่สี่ตัวผู้ห้านะคะ แล้วก็มีตัวที่เพิ่งออกใหม่เมื่อเช้านี่น่ารักน่ารักเบิ้งน่ารักไหมคะกะสิบ่อันนี้เขาก็บ่ค่อยอันนี้กับคนปานนั้นนะมาเบิ่งอันนี้สองตัวนี้ก็ออกก่อนเพื่อนนะคะ แต่ว่าตัวน้อยกว่าหมู่นะคะตัวนี้น้อยพ่อแม่ตัวน้อยน่ารักเบิ่งเขาบ่เคยเห็นกล่องทุกคน ตกใจไม่ได้ตัวขาวๆน่ารักน่ารักนะคะยังสะอาดสะอาดอยู่น่ารักนะคะมันก็เป็นพี่น้องกัน อืมก็จะเป็นตัวเมียกับตัวผู้นะคะ ตัวผู้ก็เป็นสีดำ
เอามึงยืนเลยนะ
อืมอืมอันนี้เพิ่งออกเมื่อเช้านะคะ ขาถูกปอง ดูนะคะ ขาข้างหน้าก็จะข้างนี้ก็จะบวมๆ ขาข้างหลังข้างนี้ก็บวม เบิ้งเป็นแต่เจ็บแห้งแต่น่ารัก เพิ่งออกแค่วันเดียวเองนะคะ วันเดียวคือตัวมันใหญ่แล้ววะตัวใหญ่ก็ตัวที่ออกอาทิตย์หนึงอีกก็จะมีแต่ตัวขี้ดื้อนะคะกำลังกระโดดกำลังกระโดดเก่งหนึ่งสองตัวนี้เขาก็จีขังไว้นะคะขุนสิมีแต่โตตะฮักตะฮักเด้ดูสิโอ้ย มันตื่นคนน่ะ น่ารัก ตัวนี้นะคะตาฮักแห้ง ตัวผู้ ตัวใหญ่อยู่นะคะ อยู่เล่นกับแพะกับตอนน้อยๆก็คือคือหมานี่แหละค่ะ มึงมันจอบเบิ่งหมู่ ตัวนี้นางจอบดูเพื่อนค่ะ โอ้ยมาจากไหนเห็นบ่ นี่เขาก็สิเอาน้ำใส่แม่เขากินนะคะ นี่ ก็สิพากันนอนนอนนอนเบิ่งพุ่นน่ะนอนอย่างเดียว ตัวซุมนั้นก็ไปเฟียพุ่นหัวนี่นะ เพิ่งเคยเห็นลูกภายนอก มีแต่ตัวน่ารักนะคะ ก็สิประมาณนี้แหละค่ะทุกคน มันก็สิขอปิดคลิปเนาะแพะน้อยก็ประมาณนี้แหละค่ะอยู่ นอนเล่นนอนเล่นคือเด็กน้อยนี่แหละค่ะ